สวัสดีครับ อยู่กับผม BADBOYMT นะครับ และพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ชาว YamahaRidersClubKorat นะครับ วันนี้เรายังเที่ยวอยู่ที่อำเภออุ้มผางนะครับ ชมความงามทางธรรมชาตินะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วรับชมพร้อมกันเลยนะครับ
นี่ครับก็ถึงจุดลงเรือแล้ว
Okay.
เลย
เราจะพาทุกท่านไปล่องแก่งครับล่องแก่งล่องแก่งนะครับ
มาวันเดียวสำเนียงได้เลยนะครับ
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะติดทางนี้แล้วแหละ ผมเหมือนกับจะติดทางล่องทางเหนือแล้วล่องแก่งแล้วนะฮะโอเค
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นี่พี่
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงจ้ะ
3 ชั่วโมง
3
แค่ 18 กิโลเองนะคะ
Okay.
เฮ้ยใครตก รอด้วยรอด้วย
น้ำเชี่ยววะเนี่ย
อ้าวพี่โจ๊กขึ้นพายแทนแล้ว
เดี๋ยวผมใส่เสื้อ
แกหนาวแกหนาว
ชูชีพให้ดีๆกัน หนาว
มันมีเสื้อ
นี่ดูคนนี้ก่อน คนว่ายน้ำไม่เป็นนั่งจ่อยเลย โอ้ยหยังวะขี่รถนี่อย่างเทพ
อ้าว ว่ายน้ำไม่เป็นแต่ไปว่ายทะเลได้นะเฟ้ย
ลายนู้นมันเด็กๆนี่ต้องเจอลายนี้
มากับเราไม่ต้องกลัวพี่ ผมจัดให้ทุกรอบแหละพะนะ
แกคง
เลือกลำถูกเลยว่ะ
เอาเลย
ผาแหงนผาแหงน ผาแหงนมองฟ้า มองเหมือนหมาแหงนมองเครื่องบินเลย
มองฟ้า
มุกเสี่ยว
เสี่ยว
เห็นไหมหลานบอกว่า
ส่งให้เมียดูด้วยนะ
มุกเสี่ยวเกี่ยวสาว
เกี่ยวสาว
อันนี้
ลุงพ่อเจอสาย
อันนี้ลุงเล็กๆข้างล่าง
ก็แกบอกแกโทรนัดแล้วไง
อันนี้
อันนี้ตกสายลุง โอ้ไปดูสายลุง
มีอันใหญ่อีกใช่ไหมคะ
โอ้นู่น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 เสียบอย
มีอันใหญ่อีกใช่ไหม
น้ำตกสายลุง ข้างหน้าเราไง
ถึงน้ำตกสายลุงแล้วโอ้โห
สายลุงแล้ว โอเค
เห็นไหม
สวยสวยสวย
สุดยอดมากครับ
โอ้ สวยมาก
ถ่ายรูปได้เลยนะครับพี่ๆครับถ่ายรูปเลยนะครับ
ถ่ายหน่อยครับ
เฮ้ยผมถามหน่อยเรือพวกพี่ทำไมน้ำไม่เข้าวะ เรือพวกผมทำไมเข้าเยอะจังเลย
โอ้นี่ชุดเจ้าสาวนะครับ หยุดไม่ทันแล้ว ครับตอนนี้ก็ถึงเซเว่นป่าแล้วนะ โอเค เซเว่นป่า เย้
โอเค
อ้าวขอเสียงหน่อย
ทีมลูกไก่ครับกรุณาขึ้นจากบ่อน้ำร้อนด้วยนะครับรอกรุ๊ปหลังเขาได้ลงด้วยนะครับขึ้นหน่อยครับขึ้นหน่อย
ใช่อย่างกับคังเซ็นที่บ้าน
แค่ยังกับบ่อส่วนตัว
ใจพูดก็ดูเอานะครับดูเอาว่าใครอยู่ตรงไหน
รู้สึกว่าโห
ซอยกันเองเลยอันนี้นะ
จะมาซอยจังไหนนะ
เอามีดไหมเอามีดไหม
กินเต็มที่นะครับกินเต็มที่แล้วซอยกันเอง
ความให้ดูด้วย
ผมแก้วให้ดูด้วย
โอเค
ดูใจอีหลี yamaha
สอง
เอาพี่ต้อม
โอเคเอาแก้วฉันไปว่ะ
โอ้โห เป็นไง
โอ้แม่
เอาแล้ว
หมดแล้วหมด
ยังไม่หมดเลย
เอาไว้หมด
บอย
เดี๋ยวกดดิกดดิ ตำจอกตำจอก
ร้อยหันเลยหันเองนะถ่ายรูปด้วย
แล้ววัน
ยัง
ตำเลยดิโอ เอือกเอือกเอือก
เดี๋ยวนี้กดจะเติมทันขออีกทีนึง
โอ้ยปอเถอะ
บางนี้ครับผมแก้มเลยครับผม
กลับไปไม่ขายรถแล้วไปขายยาดองดีกว่าเลย
เจอเสียพี่
เฮ้ยอันนี้มัน
น้ำขิง refill เป็นไงครับ
ไม่น่าเชื่อ
สอบผ่าน เดี๋ยว ต้องมีคนเข้าแถวไหมมาเข้าแถวดิ
เอามาเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
น้ำขิงเด็ด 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 คุณไม่มา
คุณไม่รู้หรอก
แล้วคุณจะไม่มีสิทธิ์ไปเล่าให้เขาฟัง
ไม่แต่ลูกไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใคร หมูป่า
โอ้โห
มันเด็ดมากเลยนะ
หมูป่ากับน้ำขิงเข้ากันอย่างนี้ การหมักหมมเนี่ยโอ้โหเหมือนกับหมักมาสัก3 ปี
การหมักหมด
เยอะ
ถูกยอดยอด
น้ำขิง refill
รู้เรื่องกันรู้เรื่องทุกคนนะรีบรู้
น้ำขิง refill
ถ้ามึงไม่ได้สามจอนั่นกูไม่ทำเลยนะ
ตาก่อนตาเยิ้มตา
เนี่ยเติมก่อนครับเดี๋ยวขาด
อ๋อน้ำมันหมด
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
นี่ยัง
ไปโดนตัวไหนมาเนี่ยไม่คุยกับใครเลยเหรอ
อะไรนะนาลีตกเตียงเนี่ย
ที่ไหนได้ ล้มแล้วไม่รู้ลุก
ตอนนี้ทางขึ้นเป็นปูนเกือบ 80% แล้วสบายเลย
ขนาดปูนนะเนี่ย ยังโยกเยกเลย
ครับเป็นถนนปูนแล้วนะ 80%
แบบเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วผม
ใช่
เต็มแล้วผมขึ้นนั่งข้างบนนะ
น้ำตกทีลอซูเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า อุ้มผาง เดินทางเข้าสู่น้ำตกทีลอซู 1.5 กิโลนะครับไปเราเดินกันไป
อันนี้คือเสียงของจักรจันทร์นะครับ
เอ้าผมนึกว่าเสียงพี่หนุ่ยซะอีก ใกล้ถึงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
เฮ้ยได้ยินเสียงหรือยัง
ได้ยินแล้ว
ก็ได้ยินเสียงแล้วของ
ฮะ
เนื้อ
ตัดเลนเหรอ ไม่ได้เราต้องเดินบนนั้นเขารักษาพันธุ์พืช เขาออกนอกเขตไปปุ๊บเนี่ยเราจะไปเหยียบย่ำทำลายพันธุ์พืช
โอเค
ที่เขาจะโตในอนาคต
มีสาระมากเลย
ใช่ที่เขาทำทางให้อะไม่ให้คนเดินตัดทางใหม่
ถึงแล้ว
ยัง
ถึงไงน้ำตกทีลอซู
อันนี้ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง อ้าวเวน อ๋อพามาชมน้ำตกก่อน
โอเค
เดินมา เหลือประมาณ200 เมตร300 เมตรเริ่มได้ยินเสียงแล้วเมื่อกี้หลอก เป็นเสียงน้ำตกน้อยนะครับ อันนี้ เริ่มมีเสียงละ ใกล้ถึงละ อีกนิดนึง
โอเค
แต่ทางดีนะครับเขาทำทางให้เดินนะดูทางเป็นปูนนะเดินสบาย ตอนนี้ทางที่ขึ้นมาที่ว่าล่องแก่งเสร็จนะครับก็เป็นปูนเกือบหมดแล้วแหละครับตอนนี้เหลือเป็นช่วงบางช่วงที่ยังเป็น ทางดินอยู่นะครับแต่ส่วนมากก็เป็นปูนละ รถกระบะที่ไม่ใช่โฟร์วีลขึ้นได้
โอเค
แต่เก๋งงด อีกนิดนึง เฮ้ยเสียงมาแล้ว นี่มันใช่แล้ว ใช่แล้วมาแล้ว เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ถึงแล้วนะครับน้ำตกทีลอซูโอ้ยดูด้วยตาใหญ่มากสวยมากเลย มีไอน้ำบินตลอดเลยนะครับไอน้ำลอยตลอด สวย
คุณได้ถ่ายรูปน้ำตกบ้างไหม
ถ่ายผมถ่ายทั้งหลายรูปแล้วผมไปเล่นน้ำพี่ได้เล่นน้ำหรือเปล่า
ผมเล่นแล้วไง
ไม่ใช่ น้ำทีลอซูอ่ะ พี่ไม่ได้เล่นโอ้โหรูปแบบใครก็ถ่าย มีกี่คนที่เดินออกไปเปียกบ้าง ไม่มี
คุณนี่สุดจริงๆเลย
โอเค
คุณนี่มันสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ สมแล้วที่คุณมาทริปนี้ สมแล้วที่ผมจัดทริปนี้เพื่อคุณ สุดจริง
เอาดูหน่อย
เอาเหนือสุด
เหนือก็สุด
นี่คือต้นน้ำที่หล่อซู
บอกลุงโจ๊กสิต้นน้ำทีลอซูเนี่ยใสมาก
เอาพี่โจ๊กรู้สึกแกจะหิวน้ำ <laughs> ก็ ไปเที่ยวอีกสักที่แล้วก็กลับโรงแรมนั่งตอนนี้ทีลอซูทางที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นถนนปูนหมดแล้ว มันสบายครับไม่เหมือนสมัยก่อนที่เป็นทาง ดินนะเวลาฝนตกก็เละแต่ตอนเนี้ยปูนอ่ะเกือบ 80% แล้ว ทางไกด์บอกว่าถ้าเป็นรถ ที่ไม่ใช่ 4 wheel อ่ะตอนนี้ขึ้นได้ละ แต่ยังไม่ให้รถตู้รถเก๋ง เข้า ตอนนี้ก็จะเป็นแค่รถกระบะครับที่มีแรงม้าเยอะ ขึ้นเขามานะได้ ก็ดีกว่าแต่ก่อนสบาย ไม่ต้อง นั่งโยกเยกโยกเยก20 กิโลเท่าไหร่วะ3 ชั่วโมงนี้ไม่ใช่แล้ว ทุกวันนี้20 นาทีก็ถึงแล้วครับ โอเคแต่ทางมาลำบากมากเลย โค้งเยอะแต่สวย สวยจริง ครับน้ำตกใหญ่มากแล้วก็ เย็นชื่นใจ
ใจแข็ง
โยก ทางในมาแล้ว
อะไร อ่อนแอเราอ่ะ
ครับก็มาไหว้พระกันที่วัดป่าสัก วิปัสสนา ดูเด็กเขาแกะสลักไม้เป็น นั่นหมดเลยนี่เป็น ไม้สักนี่แกะสลักด้วย โอ้ฝีมือเนาะ สอง
วัดป่าสัก
อันนี้ โอ้ไม้นะเนี่ย พญานาคก็เป็นไม้ ใช่ ดูดิ ดูเขาสักเป็นรูปนก รูปลิง สวยงามมาก ดูเลยช้างมีช้างด้วย ช้างกับแม่ลูก ลงมาจากทีลอซูแล้ว ไม่อยากคุยกับใครเลย เมาโค้ง